ท่าเทียบเรือราไวย์ ท่าเทียบเรือราไวย์วิวสวยมากค่ะทุกคนค่ะวันนี้ น้ำใสใส ท่าเทียบเรือหาดราไวย์วันนี้น้ำเป็นอย่างไร เดี๋ยวนะเจ้าค่ะทุกคน พาทุกคนมาเดินหาด ไม่ธรรมดาเลยน้ำเขียวมรกตค่ะ วันช่วงนี้ใครที่มาเที่ยวภูเก็ตเนาะก็คือสามารถมาแบบมีความสุขจริง ๆ นะคะ ทุกคน เพราะอะไรเพราะว่า น้ำมันใสเมื่อวานนี้ใช่ไหมเราไปเที่ยวเกาะนู้นเมื่อวานเขาเรียกเกาะบาลาน่า แต่ตรงนี้มันเป็นท่าเทียบเรือเมื่อวานเราขึ้นทางนู้นค่ะ ขึ้นเรือทางนู้น แล้วก็ เราไปฝั่งนู้นค่ะ มาอีกวันหนึ่งเราพักที่หาดราไวย์แล้วก็ลงมา ถ่ายท่าเทียบเรือ จะเดินไปกลางทะเลเนี่ยค่ะแต่มันสวยจริง ๆ นะ อ่าช่วงที่โควิดเรามาครั้งหนึ่งเลยนะ แต่ว่าเนื่องด้วยมันยังไม่เสร็จเนาะมันยังไม่เสร็จก็เลย อ่า ตรงนี้เขากำลังสร้างอยู่ตอนนั้น ยังไม่เสร็จยังไม่ได้ออกไปลึกขนาดนี้ ตอนนี้มันออกไปถึงนู่นเลยค่ะ ทุกคน มันเหมือนสะพานเปรมเลยนะ เราก็ไม่กล้าเดินไปเยอะเนาะ จริงๆค่อยเดินไปนะคะ ทุกคนเดินไป เออ มันไกลมันร้อนไง อ่ะลูกสาวกับพ่อจะอยู่ตรงนู้นเรามาครอบครัวเนาะที่พูดวันนี้เรามาครอบครัวนะคะ ทุกคน เอาอยู่ในต้นต้นไทรเนาะมันมี มันมี อ่า มีร่ม หรือว่าเราจะเดินไป อ่ะเดินก็เดินนะทุกคนเดินหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะจะพาทุกคนเดินไป เผื่อได้วิวหรือว่าถ้าเทียบเรือเขามีอะไร ตรงนั้นเนาะ น่าจะไม่รีบร้อนหรือเปล่า ลูกเรามากับลูกไงไม่รู้เขารีบร้อนหรือเปล่าแต่ว่าแม่ที่แน่ๆแม่เดินมาถึงตรงนี้เขาห้ามเอามอเตอร์ไซค์เข้ามาห้ามเอารถยนต์เข้ามานะคะ อันนี้เราเห็นป้าย เห็นป้ายแล้วค่ะ เห็นป้าย อ่ะ เราก็พาทุกคนเดินไป ห้ามรถทุกชนิดข้ามสะพาน นี่ไงคะ นี่ นี่ค่ะ ห้ามรถทุกชนิดข้ามสะพาน อ่ะ โอ้ยทะเล ทะเลวิวสวยมากค่ะทุกคน จะเดินไปถึงตรงที่ คอสะพาน อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ เดินไปด้วยกันนะคะทุกคน เดินไปด้วยกัน เดินไปด้วยกันจ้ะทุกคน เดินเก็บภาพบรรยากาศ กลางทะเลมาให้ดู มันไม่ได้มาทุกปีไง เมื่อมีโอกาสก็อยากจะมา ไปดูท่าเทียบเรือหาดราไวย์ จริงๆมันร้อนจัดคือแดด แต่พอเราเดินมาจริงๆมันไม่ไม่ร้อนนะคะ มันไม่ร้อน เขาบอกห้ามบริเวณตรงนี้ ตกปลาด้วยนะคะ ทุกคนห้ามตกปลาด้วยนะ เขาจะให้ปลามาอยู่ กับที่ประมาณ อันนี้ค่ะทุกคน ให้ปลามาอยู่ที่น้ำตื้นสงสัย ห้ามตกปลา เดินไปดู บรรยากาศท้องทะเลนะคะทุกคน ก็ห้ามรถมา เราจะไปดูตรงนู้น ระหว่างเดินไปนี่ก็ดูชมเรือไปด้วย เราเห็นนักท่องเที่ยวคนกลุ่มหนึ่งเขาเดินมา ไม่รู้พ่อพ่อลูกเขาเดินมาหรือเปล่า คืนนี้จะพาเพื่อนเพื่อนทุกคนไป เอาไปไปฉลองวันเกิดไปเที่ยว ส่งอ่ะ ดองดองมา เที่ยวภูเก็ตทีนี้ก็จะไปฉลองวันเกิดให้เขาคืนนี้ นะคะ พอดีวันเกิดเขาพรุ่งนี้เขาก็เดินทางกลับ ตอนนี้เขาอาการบาดเจ็บเขาล้มค่ะทุกคน คือ อ่าอุบัติเหตุเนาะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เราก็ไม่รู้ไง ทุกคนเขาเพิ่งบอกแต่ว่าเขาไม่อยากจะเป็นภาระว่าเออ เนี่ย เจ็บนะอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อยู่สวยมากเลย อืม เนี่ยทุกคนถ้าเทียบเรือน้ำใสมรกตเลย นี่ ลมแรงอ่ะเธอ ห้ามรถบรรทุก เข้าสะพานนะเธอ เออ ไม่รู้มีใครพาหลงเอาเข้ามาบ้างหรือเปล่า มอเตอร์ไซค์อะไรก็ห้ามนะคะทุกคน และสะพานที่เราเดินนี่นี่นี่ ถึงแล้วค่ะ ถึงท่าเทียบเรือแล้ว เฮ้ยมันน่านั่งอ่ะนะ น่านั่งถ่ายรูปสวยๆวิว บรรยากาศ โอ้เรือนี้หมายถึงว่าเขาจะไปเกาะเนาะท่าเทียบเรือ บางคนก็จะไปเกาะนะ เหมือนว่าเราจะต้องเดินมาขึ้นเรือตรงนี้แล้วไปเกาะ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ย เราขึ้นเรือทางนั้นนะทุกคนไปกินข้าวตรงนั้นแล้วก็ขึ้นตรงนั้น แล้วก็ก็พามา พามาตรงนี้ นี่ เดี๋ยวนะ ทุกคนตอนนี้มันร้อนไงก็เลยต้องเดิน เดินให้ไวๆเดินให้ถึงค่ะ ทุกคน อ่ะถึงแล้วค่ะ อ่ะที่เราผ่านมาถึงตรงนี้ นี่ค่ะ สุดแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศนี้เลยค่ะ สวยมากเลย เออ สวยมากๆ สวยจริงๆ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศไปให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะทุกคน เออบรรยากาศมีปลาด้วยมีปลาด้วย โอ้มีปลาด้วยค่ะทุกคนค่ะ เห็นไหมน้ำใสจนเห็นปลาเลยค่ะ ปูปลา เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู มารอบๆเลยนะมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยท่าเทียบเรือ ที่หาดราไวย์ เมื่อสักครู่เดินมาจากทางนู้นละค่ะทุกคน เดินมาเขาห้ามรถทุกชนิดเข้ามาค่ะ เพราะว่าน่าจะ เอ่อ รถมามันอาจจะทางมันสวนรถสวนทางกันไม่ได้อะไรแบบนี้มาดูทางนี้มีปลาไหม นี่ค่ะ ปลาค่ะปลา นี่ โอ้วิว วิวสวยอากาศตอนนี้ อากาศตอนนี้ ดูเหมือนจะร้อนแต่ไม่ร้อนเพราะว่าเราออกมากลางทะเลแล้วลมมันลมมันแรงค่ะทุกคน ลมแรง เดินมาถึงตรงนี้ขอจบคลิปคอประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณมากที่ติดตามรับชมจนจบคลิปขอบคุณและสวัสดีค่ะทุกคน